สวัสดีครับฮัลโหลทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MOTOR EXPO 2015 นะครับ อ๋อ นี้เราจะมา ถอยรถสัก 2-3 คันนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเพโนเรนอมนะครับ และ ใครวะ
ดิวอนาคอนด้า
ดิโอนาคอนด้านะครับ เดี๋ยวเราเพิ่งเข้ามาครับ เดี๋ยวจะ <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ โอเค นี่เราก็อยู่ใน ซุ้มในบูธของซูซูกินะครับ ถ้าสังเกตเห็นข้างในนั้นเนี่ย จะเห็นรถที่สีขาวสวยนะครับ มีไฟหน้าที่ คมเข้มนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยครับ ไฟหน้าสีขาวคมเข้มนะครับ แอร์แบ็กคู่ด้วยแหมน่าสนใจจริงๆน่าขับขี่เป็นที่สุดนะครับ <laughs> บรรยากาศในงานนี่ ผู้คนอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ไว้เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ รถที่มีรูปร่างแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ เก่าหรือใหม่วะ แต่ว่ามัน ดู โมเดิร์นและคลาสสิกมากๆนะครับ ถือว่าสวยงามครับ สวยงามจริงๆครับ แต่มีลูกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
หายหมด
ซุ้มของเบนซ์นะครับแต่ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย จะไม่ถึงครับ
รถเหรอครับ
เงินกูนี่แหละ <laughs> น่าจะได้แค่ดูครับ
แค่ไปลองนั่งยังไม่กล้าเลย
<laughs> รอนั่งก็กลัวบอกเขาเลอะ <laughs> รถสวยๆเยอะครับ ตอนนี้ช่างภาพของเราก็กำลังถ่ายรูปรถอย่างขมักเขม้นนะครับ <laughs> เป็นไงครับรถคันที่ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้
สุดยอดครับดีดีดี เอายิ้มเลยเห็นไหม
ช่างภาพของเราก็ถ่ายรูปรถอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ได้หยุดกันเลยครับ <laughs> ช่างภาพเป็นนอร์เดนอมแล้วครับ ครับผมเป็นรถสองคันนี้ครับ ที่ สุดยอดจริงๆครับ ขอโทษครับ เป็นยังไงบ้างครับรถคันนี้
ครับ แหมครับ
ก็อยู่หน้า ซุ้มของฮุนไดนะครับ แม่พอมาถึง ซุ้มนี้แล้วผมนึกถึงแม่เลยครับผม
เฮ้ยทำไมครับ
หุ่นใดๆหุ่นนี้ไม่มีเทียบเทียม เป็นไงบ้างครับ CEO มาร์ทแห่งมิตซูบิชิครับผม
ถุย ก็
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจเลยนะครับสำหรับ
นี่ก็เป็น Mitsubishi Mirage Minor Change
ครับ
โมเดล 2016 นะครับ
ครับ
ก็เปลี่ยนมีการเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้าย ออปชั่นเสริมครับ มึงจะสัมภาษณ์ให้กูเป็นเซลล์เลยวะเนี่ย
<laughs> ต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็น พนักงานระดับสูงในมิตซูบิชิ
ในลายผลิต
<laughs> คืออยู่บนเคน <laughs> โอเคครับ
แนะนำตัวต่อไปหน่อยฮะ
ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้มันคืออะไรครับ
ปาเจ
เอ้ยมันรุ่นอะไรครับเนี่ย
โอ้ยแบบนี้เนี่ยผมนึกถึงคุณครูของผมเลยครับผม ปาเจลา เอาไม่แก้กันเหรอ
ตัวนี้มันต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้ไงครับ
มึงไปถามเซลล์เถอะ <laughs> ถ้ามึงจะถามขนาดเนี้ย
โอเค
โอเคครับ อย่าลืมนึกถึงครูด้วยครับปาเจลาครับ จริยาหนติ
มิตซูบิชิ อะไรนะฮะ
ครับ
สำหรับใครที่ รถถึงรอบหรือน้ำมันมันเริ่มสกปรกแล้วนี่ครับเราสามารถมาถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คันที่อยู่ตรงหน้าเรานี้ก็คือ ซูบารุนะครับซูบารุอะไร อ่านดูแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าไปอยู่ในน้ำเนี่ยเตะบอลได้เลยครับผม
อ้าวทำไมครับคุณบี
มันจะเป็นซูบาสะทุย